สุดสุดท้ายบอกให้ยังไง
ฮะ
สุดท้ายบอก
ไม่รู้เหมือนกันเขาบอกว่า บอกเขาแล้วว่าถ้าถึงจอดให้เขาอย่างเงี้ยไม่อย่างนั้น
เขาก็ไม่จะนั่งไปเหอะ
เขาจะได้นั่งนั่ง เขาบอกว่าถ้าถึงแล้วให้เขาจอด
แต่ละคนนะให้เขาเบิ่งตัวเองไม่ต้องไปสนใจ
นี่เขา เขาบอกว่าแล้วถึง แล้วเขาจะจอดให้
แม่ว่า ลมเล
เนี่ย
ฮะ
น่าถึงแล้ว
ถึงแล้วเหรอ โอเค ใช่เหรอ
เมืองโบราณใช่ไหมคะเมืองโบราณ ค่ะ
ยังไม่ถึงนะแบบบางปูโบราณ
ไม่ใช่เมืองโบราณค่ะเมืองโบราณ อ๋อขึ้นก่อนใช่ไหมยังไม่ถึง
ขึ้นต่อโอ้ย
ยังไม่ถึง
มึงก็มั่ว
ก็บอกให้ลงมามันยังไม่ถึง
ใครบอกให้ลง
ไม่รู้เขาบอกให้ลงเลย
ใช่ที่ไหนเรา
อะไร แป๊บนึงเขาไม่ งงแบบไม่รู้
ไม่รู้แกว่าอะไร มันไม่ใช่ที่ไหนมันฝั่งนี้มันอยู่ฝั่งกันนี้
เออใช่มันอยู่ฝั่งนี้นะ
เออ
เขามองหน้าหนูเมื่อกี้ อะไรงงไปหมดเลย
แกจำผิด
อย่าง ก็มันยังไม่ถึงอ่ะก็ให้ลงให้ลงอยู่
<laughs>
แต่ไปลงอันไหนล่ะ บ้า จะบ้าตาย
ไม่แม่จำได้อยู่ทางจอด
แกมาอยู่ฝั่งซ้ายอ่ะ
เออไม่ต้องมองแล้ว <laughs> นี่เขาจะไปปะเอ้ย
แค่นี้ค่ะ
งูยังถึงที่ไหนแล้วเอ็น โอ้ยห่อน ใช่ที่ไหนเรา
เนี่ยเขากำลังนี่แหละ
ไหน
เนี่ย
นี่เหรอกดก็กดติดป้ายหน้าก็กดดิ กดสิทีเนี้ย
จอดให้
มันกดกระดิ่งอ่ะ
นี่ไงเขาจอดให้
เอาก็จอดให้เลยโอเค ไปลงไป ลงไปก่อน
อะไรวะ
โอ้ยฮอดแล้วพี่น้อง <laughs> ลงหน้าลงหลังฮอดแล้วฮอดแล้ว จักบาท ฮอดแล้วฮอดแล้วลงหน้าลงหลัง ถึงแล้วที่มาเที่ยว